ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ อ่า ข้างหน้านี้ก็เป็นคลินิกรักษาสัตว์ป่านะครับ บางที บางทีสัตว์ป่า ที่บาดเจ็บหรือชาวบ้านนำมาบริจาค เพื่อให้รักษา เจ้าหน้าที่ บอกว่าบางที อาหารก็ไม่พอสำหรับสัตว์ป่า
เรา อยู่ไปดีกว่า
แล้วก็มีเสือเบงกอล อยู่หลายตัว หกเจ็ดตัว นะครับ แล้วก็ แล้วก็มี ลิงประมาณพันกว่าตัว แล้วก็มีอีกัวน่า นะครับ เจ้าหน้าที่ บอกว่า สัตว์ช่วงนี้ไม่สามารถปล่อยได้ปล่อยไปได้นะครับ เพราะว่า มันเหมือนเป็นสัตว์อยู่ในเมืองแล้วปล่อยไปก็ ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ นะฮะ ถ้า ไม่รู้เหมือนกัน ต้นเปือยหรือเปล่า ไม่รู้ต้นอะไร ต้นเปือยมั้งต้นนี้น่าจะเป็นต้นเปือย นี่ต้นเปือย
อันนี้ถ่ายเราใช่ไหม
อืม ต้นเปือย มันเหมือนป่าวัดป่าสมัยก่อนวัดป่า
อืม
ป่าบ้านเรามันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม จริงๆมันน่าจะมีเห็ด มีไหม
มีทุกอย่าง นี่ปอนี่ นี่ต้น อันนี้ต้น
จะจับแล้วมันคัน
น่าจะเป็นต้นอะไร ต้นบอนหรือเปล่า
อืมมันคันนะ
คล้ายๆต้นบอน ธรรมชาติ
อืม
บางทีการไปเที่ยวมันมัน มาเที่ยววันนี้มันก็เป็นธรรมชาติไง
ก็นี่ไงก็ธรรมชาติเนี่ย
แต่อันนี้เขาเปิดให้คนเข้าเปล่า เปิดอยู่มั้ง
เปิด อืม
แต่คนมาน้อยเนาะ
อืม
คนจะไปที่อื่นมั้งหรือเปล่า ธรรมชาติ ต้นไม้เยอะเลยนะ ต้นไม้เยอะ ห้วยปรือ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ สถานที่นี้ก็เป็นที่ สำหรับ รักษาใช่ไหม รักษาพวก สัตว์ที่ ไม่สบายหรือว่าสัตว์ที่โดน เขาเรียกว่าโดน
ทำร้าย
ทำร้ายหรือว่าที่ คนเอามารักษานะแล้วก็ที่แบบ เหมือนว่าค้าสัตว์ป่าแล้วโดนจับแล้วก็เจ้าหน้าที่ ก็มาที่นี่ ตรงนี้เขาบอกลิงลิงเป็นพันตัวเลยนะ ลง ตรงนี้ลิงเป็นพันตัวเลย เป็นพันตัว อันนี้น่าจะเป็นต้นเปื่อยนี่ต้นเปื่อย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นี่ต้นเปื่อย แต่ ไม่ไม่มั่นใจไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ อันนี้นกนกเงือกหรือเปล่า นกนกเงือกในกรงนะ อันนี้กลุ่มหนึ่งใช่ไหม โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่นะคนละโรงเรียน
เหรอ นี่ครับที่ สถานที่กักกันสัตว์ ห้วยปรือนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ถ้าเลยไปก็ ใกล้น้ำ
อ่าไปดู
เขื่อนขุนด่านปราการชน
ศูนย์ช่วยเหลือ
นะครับ
ศูนย์ช่วยเหลือ
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกนะครับ สำหรับสัตว์ที่ป่วยหรือสัตว์ที่ โดน คนไม่ดี เป็นค้าสัตว์ป่าแล้วโดนจับครับเป็นของกลางแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็จะเอามาเก็บไว้ที่นี่ ครับเป็นของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ใครต้องการที่จะเอาอาหารหรืออะไรมาบริจาคที่นี่ก็มาได้นะครับ นะครับ นี่ นี่ร่องน้ำ ป่าไม้สวยงามต้นไม้เยอะ อันนี้มีสองโรงเรียน เข้ามา อันนี้ก็เป็น จุด รับบริจาคนะครับสำหรับ เอาอาหารมาให้สัตว์ป่านะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับที่